นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชมบรรยากาศที่สวยงามนะครับ จาก ธรรมชาติ หางเขียนลำปาวครับ จากนั้นจะเป็นภูภูสิงห์ภูมิปโล นะครับจะเป็นภูสิงห์ แล้วก็ อำเภอสาตะขันนะครับตรงนั้นจะเป็นอำเภอสาตะขัน จังหวัดกาฬสินธุ์บรรยากาศสวยงามมาก สุดยอดเลยนะครับบรรยากาศสุดยอดเลย อ่าก็จะมี อ่า เรือนะครับพวกไส้ด่างไส้ม่องนะครับการทำมาหากินของคนอีสาน ของ อำเภอสาตะขัน วันนี้เห็นบรรยากาศสวยงามก็เลยพาพี่น้อง ทุกทุกท่าน ชมบรรยากาศที่สวยงามมาก นี่นะครับเป็นวิถีของคนอีสานครับ เป็นวิถีของคนอีสานสุดยอดเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยโอ้สุดยอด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 
เขาเจ้าสอนกุ้งนั่นเขาเจ้าเขาเจ้าสอนกุ้งเขาเจ้าสอนกุ้งเห็นบ่เขาเจ้าสอนกุ้งบ่น่ะ
เออบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับบรรยากาศที่สวยงาม
เขาเขาเจ้าลากกุ้ง
เออ เออการทำมาหากินของคนเนี่ยบางคนก็สอนกุ้งนะครับบางคนก็ใส่ม่อง นะครับบางคนก็ตึกแห อ่ามื้อนี้เห็นเป็นสอนกุ้งแล้วก็ใส่ม่อง เป็นวิถีของ คนอีสานนะครับการทำมาหากิน สวยงามไหมครับโอ้โหสวยงามมากเลยโอ้ดู สวยงามมากๆ เดี๋ยวขอเบิ่งน้ำหน่อยเด้อบรรยากาศ โอ้สุดยอดเลย เรือลำนั้นไปไกลแล้วดิ้ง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 ไปฟังทั้งหุ่น โอ้ โอ้คือไปไกลเถอะ ไกลสิฮอดฟังทั้งหุ่นแล้วฮอดกลางน้ำแล้ว อ่าบ่รู้ว่าเพิ่นจะไปหยังเด้อครับเนี่ยเป็น เอ่อเรือหางยาวแจ๊ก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 ไปพูน งาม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  นานๆทีจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับเด้อ อาพาพี่น้องชมไว้ก็นี่ซ้ำนี่แหละครับอ่าเดี๋ยวอย่าลืมคลิปหน้าชมรายการต่อไป ไม่รู้จะไปเจออะไรก็จะถ่ายให้พี่น้องดู ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมด้วย